กราบสวัสดีพี่น้องนะครับ ทุกคนทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้องยิงครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยนะครับ ที่เขามารับชมนะครับไลฟ์สดช่องวุฒิเจริญทรัพย์นะครับเนาะแล้วก็คนที่ชมย้อนหลังนั้นนะครับเนาะเข้ามาแล้วครับเสียงภาพชัดเจนไหมครับนะครับเสียงภาพชัดเจนมาพี่น้องนะครับเนาะแล้วก็ทักทายกันด้วยการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเนาะเหมือนเดิมนะครับเนาะพี่เก้ายอดสวัสดีครับโอ้คอมเมนต์แรกเลยนะครับเนาะสุดยอดครับ <coughs> คอมเมนต์แรกวันนี้ครับพี่เก้ายอดนะครับเออนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันครับพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดของอีกหลายๆคนแต่วันนี้ครับก็เป็นวันหยุดของอีกหลายๆคนกันครับบางคนเพิ่งก็หยุดนะครับต่อเนื่องกันนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับแต่บางโรงงานก็ยังเฮ็ดงานอยู่นะครับเนาะเออสิบหกท่านนะครับอ้าวคอมเมนต์เข้ามาแล้วพูดคุยกันครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้สึกนะครับหลายๆมุมนะครับหลายๆอย่างชัดเจนไหมเนาะเสียงเนาะพี่น้องเสียงภาพชัดเจนไหมเนาะเออสัญญาณดีบ่เนาะนะแล้วอืมเข้ามาแล้วก็ <coughs> เป็นกำลังใจครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับมื้ออื่นอีหล่านะครับมื้ออื่นเป็นวันแม่เนาะพี่น้องเนาะสิบสองเออสิงหานะครับเพิ่นมีกิจกรรมนะครับอยู่วัดบ้านหนองคูแล้วก็พี่น้องนะครับอยู่จังหวัดใกล้เคียงศรีสะเกษนะครับเนาะพรุ่งนี้นะครับผู้ใดสิไปเบิ่งค่ายอ่อนะครับเนาะไปรับบัตรฟรีนะครับอีหลาน้องอิงครับไปแจกบัตรฟรีนะครับอยู่หน้าโรงภาพยนตร์เลยนะครับอยู่ศรีสะเกษครับเมเจอร์บ่เมเจอร์ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะเออนะครับช่วงบ่ายๆครับ <coughs> แต่ว่าช่วงเช้านะครับเพิ่นจะมีกิจกรรมนะครับเนาะกิจกรรมนะครับอ่าเห็นเพิ่นแพ็คนะครับแพ็คขนมนะครับเนาะเออ แพ็คขนมนะครับ ไปเพิ่นเพิ่นมีงานวันแม่นะครับ อยู่วัดบ้านหนองคูแล้วก็สิมีนะครับโรงทานแล้วก็แจกขนมนะครับเพิ่นเฮ็ดขนมนะครับ ไปแจกพี่แจกน้องอยู่วัดบ้านหนองคูนะครับ ส่วนมื้ออื่นนะครับ พี่น้องจังหวัดใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงนะครับ ผู้ใดสิไปร่วมกิจกรรมนะครับอยู่วัดบ้านหนองคูนะพี่น้องเป็นรอบเช้าเด้อนะครับรอบบ่ายๆกันไปเจออีหล่าอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าโลตัสโลตัสศรีสะเกษหรือเปล่ามันบ่แน่ใจเนาะครับเนาะเออครูรีวีระศรีสะเกษ Official สวัสดีครับ เนี่ย อันมื้ออื่นบอกพี่บอกน้องครับ ผมบ่แน่ใจว่าอีหล่าสิไปโลตัสศรีสะเกษช่วงบ่ายแม่นโลตัสบ่โรงภาพยนตร์นะครับเนาะสวัสดีพี่ ดับเบิลยู รีวิแซกแล้วก็พี่ เอ ไอ เอ็ม แล้วก็นะครับ ใช่โลตัสศรีสะเกษค่ะอ๋อโลตัสศรีสะเกษนะครับนะครับน่าจะเป็นรอบบ่ายสามเนาะแต่ต้องไปก่อนบ่ายสามแม่นบ่เออแล้วก็ช่วงเช้านะครับช่วงเช้าอีหล่าก็สิอยู่วัดบ้านหนองคูครับก็เพิ่นมีกิจกรรมวันแม่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นะครับมีโรงทานมีหยังหลายๆอย่างนะครับอีหล่าก็ได้เฮ็ดนะครับแพ็คขนมนะครับเพื่อจะไปฝากพ่อๆไปให้พ่อๆแม่ซี่แจกพ่อๆแม่ซี่อยู่อยู่วัดไหมครับเป็นกิจกรรมทางหลวงพ่อเพิ่นจัดขึ้นนะครับเนาะวัดบ้านหนองคูนะครับพ่อน้ำสวัสดียามแลงครับผมเออนั่นแหล้ว <coughs> ไปก่อนประมาณบ่ายสองครึ่งเออ <coughs> อีหล่าก็สิไปประมาณบ่ายสองเนาะไปพ้อน้องอยู่หน้าโรงภาพยนตร์ได้เลยครับน่าอาจจะเป็นเมสเจอร์เนาะเมเจอร์เนาะเมเจอร์โลตัสนะครับศรีศรีสะเกษอืมนั่นแหละเพิ่นอยู่บ้านครับนั่นแหละก็หลายๆคนก็ถามมาครับครูลียังอยู่กรุงเทพเอาครูลีอยู่กรุงเทพบ่ครูลีครูลีเอาเจ้าศรีสะเกษ Official พี่น้องเข้าไปติดตามเล่านั่นเลยพี่น้องนี่คือคือมิตรภาพดีนะครับครูลีนะครับวีระศรีสะเกษครับ Official อ่านะครับเนาะไปเป็นกำลังใจกันครับ ทุกผู้ทุกคน อืมนั่นแหละหลายๆอย่างครับมื้อนี้นะครับ ยังไม่ได้กลับค่ะโอ้ยสวัสดีจากสุพรรณจ้าโอ้ เอฟ ซี จากสุพรรณสวัสดีเด้อจ้าโอ้โปรไฟล์เราซึ่งโปรไฟล์เราเราเสียเสียเสียวันเกิดอีหลาอ้าวพี่เชดดีนะครับแวะมาให้กำลังใจจ้าขอบคุณหลายๆครับพี่เชลมงสวัสดีครับเอ่อหนุ่มน้องพ่อหน้าว่านได้ขับรถจากระยองกลับไปเบิ่งหนังที่ศรีสะเกษตอนนี้ท่านบ่ครับท่านครับ ท่านท่านศรีสะเกษกับบ่ายไปนี่ล่ะเออกลับไปมื้อจังมื้อไปยามมื้อแลงนี่ก็ไปฮอดพุ่นก็เช้าๆไปแหล้วครับเช้าก็พอดีแหละก็ไปนะครับร่วมกิจกรรมกับอีหล่าอยู่วัดบ้านหนองคูก่อนเออคุณบรรจงสวัสดีครับจงบ๊ายบายก็นะครับไปพ้อกันเออหลายๆคนก็แม่นครับผมก็อยากไปเพราะผมติดงานอยู่ครับติดงานใจก็อยากไปครับเป็นวันอาทิตย์นำแม่นครับเป็นกิจกรรมวันแม่ซึ่งเพิ่นจัดขึ้นอยู่วัดบ้านหนองคูแม่นครับแล้วก็เป็นผู้ใดโอ้หลายๆอย่างครับช่วงนี้แม่นเออเออพี่ภาษาอังกฤษขอบคุณครับที่ส่งสติกเกอร์รูปหัวใจพลังบวกมาให้พี่ทองคำทองดีสวัสดีครับแล้วก็คุย M M O M นะครับส่งสติกเกอร์ครับสองห้าศูนย์เก้านะครับสวัสดีนำพี่น้องเมื่อเช้าบ่ได้ไลฟ์สดครับก็เลยมาไลฟ์ยามมื้อแลงนะครับไลฟ์ยามมื้อแลงถามว่าใจก็อยากไปอยู่แล้วใจฮอดอยู่ศรีสะเกษพู้นแหล้วนะครับเออแม่นที่แรกมันหยุดสามมื้อสี่มื้อแหละครับแต่ว่าเขาเจ้าเปิดโอก็เลยไปไสบ่ได้หนึ่งก็รอยังยังใกล้สิเปิดฤดูกาลแล้วใจก็อยากไปแล้วครับไปเล่นบ้านอีหล่านำไปแม่นเพิ่นมีงานพร้อมไหมมีงานวันแม่จัดขึ้นอยู่วัดแล้วก็แล้วก็งานอยู่โลตัสนะครับโลตัสบ่ายบ่ายสามสี่โมงเบิ่งหนังแล้วแล้วห้าโมงหกโมงก็เดินทางขึ้นมากทมโอ้ก็พอดีแล้วพี่น้องเออมาเฮ็ดงานวันจันทร์โอ้วันอังคารโอ้แม่นวันพุธวันพุธโอ้ข้อยก็ได้นะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเนาะหลายๆอย่างนะครับพี่สุรัตน์สวัสดีครับมาคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องคอมเมนต์เข้ามานะครับพูดคุยกันได้เด้อจ้าเด้อนะครับเออมาส่วนผมเว้านะสวัสดีพ่อครับมื้อนี้ขออนุโมทนาบุญกับอีหลาแจกโรงทานมื้ออื่นครับแม่นครับเพิ่นแพ็คขนมแพ็คหยังครับเออหลายๆอย่างนะครับอืมไปแจกพี่แจกน้องนะครับเอออยู่วัดบ้านหนองคูกิจกรรมวันแม่นะครับมีสองงานมื้อนี้พี่น้องนะครับงานสองกับอีหลาก็สิไปนะครับแจกบัตรภาพยนตร์ค่ายอ้อให้พี่ให้น้องทางศรีสะเกษได้เบิ่งกันครับเออได้เบิ่งกันนะครับเนาะเออนั่นแหละรอบบ่ายสามก็ต้องไปก่อนบ่ายสองเอ้ยบ่ายสามเด้อพี่น้องเด้อนะครับอีหลาก็นี่นายไปถ่ายตั้งบ่ายสองพุ่นละครับไปพบปะแฟนภาพยนตร์นะครับเนาะเออหรือว่า เอฟ ซี อีหลาน้องอิงทางศรีสะเกษนะครับเนาะเออนั่นแหละหลายๆคนนะครับอืมวันที่สิบเจ็ดอย่าลืมกลุ่มปิดเด้อครับแม่ครับไปเบิ่งนางเอกไหมเออผู้งามคักเออนั่นแหละนะครับน้องน้ำหวานนี่เนาะเออนั่นแหละคุณทองขาวขอบคุณติ๊กเกอร์ครับน้องน้ำหวานนางเอกไหมเออผู้ใดก็อยากเป็นต่อเป็นผึ่งเออเป็นหยังก็อยากเป็นต่อเป็นผึ่งเออคือคือที่จะได้กินน้ำหวานพะนะเออ <coughs> นั่นแหละครับ หลายๆอย่างครับบอสเล่ามีหยังเซอร์ไพรส์ให้พี่น้องได้เหี่ยวหยอดเหี่ยวย้อนอยู่ตลอดแหละครับเออหลายๆอย่างครับเฮาก็ถ่าเบิ่งนะครับถ่าเบิ่งพอไปพร้อมๆกันนี่แหละครับเออฤดูกาลหน้าเสี่ยนนท์สิเซอร์ไพรส์เสียงสีเสียงแนวใดเออฉากบอสโจแล้วสิเซอร์ไพรส์ฉากแนวใดก็ลองรอติดตามกันไปพร้อมๆกันนะครับ คุณศักดิ์สวัสดีครับ คุณบิวเก้าเก้าเก้าสวัสดีครับ อืมทักทายกันครับนี่แหล้วยังมาแรงเสียงภาพชัดเจนเนาะ เออนะครับเนี่ยพี่ว่าปีปีปฐมทักทายพระวุฒิครับ สวัสดีจ้านะครับบ่ท่านเสียนนท์แล้วล่ะครับไว้คักบัวของแท้ครับ เอออันแล้วเรากำลังคิดหามือบวชอยู่ เออนะครับ ไปเบิ่งครับมื้ออื่นครับรวมพลังกันหลายๆแต่ว่าถามว่าทุกๆโรงภาพยนตร์ในตอนนี้ก็กำลังคึกคักนะครับเออหนังไม่เข้าหลายก็ตามแต่ครับ กระแสของค่ายออกก็ก็ยังยังมาแห้งอยู่คือเก่านะครับเนาะ เออหลายๆอย่างนะครับ คุณเจแปดสวัสดีครับเออนะครับเคยอุบลสวัสดีครับนี่เคยอุบลเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นอยากเบิ่งค่ายออแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย นั่นแหล้วเออนะครับเนาะแล้วหลายๆคนแหละครับที่อยู่ เอฟ ซี ทางต่างประเทศเอออยากมาเบิ่งโอ้ยนั่นแหล้วนะครับ ถึงคือว่าเฮาโชคดีเนาะเฮาอยู่นี่แหละเฮาได้เบิ่งก่อนเพิ่นจังซี่แหมเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นอยากเบิ่งถามว่าแล้วก็ต้องรอรอลุ้นกันว่า ผมก็บ่แน่ใจผมก็บ่ บ่รู้เรื่องหนังปานใดแหมพี่น้องว่าการที่ว่าเพิ่นจะ ออกไปฉายนะครับ ต่างประเทศมันออกไปจักจักประเทศสิแหม นะครับ คุณวันชัยสวัสดีครับเออนี่ครับคูลี่เนี่ย เจ โอ วัน Official นะครับคูลี่ บิด นะครับ เจ โอ ทุก เจ โอ พี่น้องนะครับเนาะฝากไป คูลี่นี่คือ เพิ่นก็ไปติดตาม คือเห็นการรายงานแล้วครับเออคือคือสุขของเพิ่นคือเพิ่นไปเบิ่งไปแย่งลูกน้ำแล้วก็นี่แหละก็ไปเก็บมุมน่ารักตุมุติมิของอีหลาน้อยนะครับเออมอบส่งมอบให้พี่ให้น้องทางบ้านในยิ้มในหัวน้ำนะครับ ฝากไปกดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อมิตรภาพดีๆที่เด็กน้อยผู้นึงสร้างมาให้เรารู้ได้รู้จักกันนะครับเนาะหลายๆคนต่างคนต่างอาชีพได้มารู้จักกันอย่างกูลี่เพิ่นก็นะครับเป็นราชการที่ เขาเอิ้นอิหยังอ่ะ